สวัสดีค่ะ วันนี้น้องมาเรียนจะมากลับมาหน้าสดอีกแล้ว จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เริ่มแรกเราจะใช้แป้งอันนี้ก่อนนะคะ
ก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้
แล้วเราก็
เธอ
ทาแป้งกันเลยนะคะ
ที่แสนดี จะพบรักนี้ได้ที่ใด
กดลงนะคะกด กด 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 กดกด
รัก
กด 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วเราก็ปัดไปที่หน้าเรานะคะ
เธอหมดใจ อยากบอกออกไปให้เธอรู้
มันก็จะมีแป้งออกมานะคะ
ว่า love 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 you ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดเรื่องใด
นี่ค่ะมันขาวไหม มันขาวมากเลยนะคะ
รักมากเท่าไร
เสร็จแล้วเราก็ต่อไปเราก็จะ
ในใจก็เท่านั้น
มันเป็นคอนซีลเลอร์ค่ะคอนซีลเลอร์
จะเติมรักต่อยอดความผูกพัน
ใต้ตานะคะ คอนซีลเลอร์
จะรอบอกรักกันวันไหนดี ไม่ต้องรอวันวาเลนไทน์ทำทุกวันให้มีความหมาย
เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป เราจะมาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ
ไม่ต้องอาย ไม่ต้องรอเวลาใดๆทำหัวใจเธอให้พร้อมพร้อมที่จะบอกรัก รัก เธอคนดี ต้องบอกออกไปในวันนี้
เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ปัดขนคิ้วนะคะ
Love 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 you ให้รู้ว่าฉันรักเธอมากมาย
เสร็จแล้วต่อไปข้างนี้ค่ะ
รัก มากเท่าไร เก็บอยู่ในใจก็เท่านั้น จะเติมรักต่อยอดความผูกพัน จะรอบอกรักกันวันไหนดี ไม่ต้องรอวันวาเลนไทน์ทำทุกวันให้มีความหมายไม่ต้องอาย
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ต้องรอเวลาใดๆทำหัวใจเธอให้พร้อมพร้อมที่จะบอกรัก
ต่อไปเราก็จะมีการ ทำ ปัดแก้มนะคะ ปัดแก้มค่ะ เราจะใช้แปรงอันนี้นะคะ ปัดแก้มค่ะ แล้วก็สีแป้งอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องแมนขอเปิดก่อนค่ะ นี่ค่ะเราก็ปัดไป
ไม่ต้องรอวันวาเลนไทน์ทำทุกวันให้มีความหมาย
ให้หน้าเราค่ะ บนใบหน้าเรามันก็จะสวยเองนะคะ
ไม่ต้องอาย ไม่ต้องรอเวลาใดๆทำหัวใจเธอให้พร้อมพร้อมที่จะบอกรัก ไม่ต้องรอวันวาเลนไทน์ทำทุกวันให้มีความหมายไม่ต้องอาย ไม่ต้องรอเวลาใดๆทำหัวใจ
ต่อไปเราจะมาทาอายแชโดว์กันนะคะ เราจะเลือกใช้เป็น
ไม่ต้องรอวัน
สีชมพูอ่อนนะคะ
ทุกวันให้มีความหมายไม่ต้องอาย ไม่ต้องรอเวลาใดๆทำหัวใจเธอให้พร้อม พร้อมที่จะบอกรัก พร้อมแล้วจะบอกรั
ต่อไปจะเลือกใช้เป็นสีนี้ค่ะ
ก
แล้วก็ทารวมกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะใช้สีเข้มนะคะ แต่เราจะใช้รวมกันเลยนะคะ
รัก
นี่ค่ะอายแชโดว์เรา
ที่เรามี ก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ เธอที่แสนดี จะพบรักนี้ได้ที่ใด
อีกด้านหนึ่งนะคะ
รัก เธอหมดใจ อยากบอกออกไปให้เธอรู้ ว่า love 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 you ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดเรื่องใด
ต่อไปเราจะมาทาลิปกันนะคะ
มากเท่าไร เก็บอยู่ในใจก็เท่านั้น
นี่จะเป็นสีชมพูบาร์บี้นะคะ เป็นมุกๆด้วยนะคะ
ต่อยอดความผูกพัน จะรอบอกรักกันวันไหนดี ไม่ต้องรอวันวาเลนไทน์ทำทุกวันให้มีความหมาย ไม่ต้องอาย ไม่ต้องรอเวลาใดๆทำหัวใจเธอให้พร้อมพร้อมที่จะบอกรัก
เสร็จแล้วค่ะ น้องเรียนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เธอคนดี ต้องบอกออกไปในวันนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องเรียนด้วยนะ คะสวัสดีค่ะ
Love love
บ๊ายบาย
you ให้รู้ว่า